นี่คือคำแปลของวิดีโอ YouTube แบบโน้ตเกี่ยวกับ 2025 ROKS Choi Young DDH-981 ในภาษาไทยโดยมีบทนำจากช่อง NK Auto Hub พร้อมสรุปสเปคและฟีเจอร์ครบ 600 คำพร้อมปิดท้ายด้วยการเชิญชวนให้กดติดตาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NK Auto Hub แหล่งรวมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธทางทหารที่ทันสมัยจากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรือพิฆาต ROKS Choi Young หมายเลขลำ DDH-981 ที่ได้รับการปรับปรุงล่าสุดในปี 2025 ซึ่งเป็นหนึ่งในเรือรบหลักของกองทัพเรือเกาหลีใต้ที่อยู่ในตระกูล KDXII และมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างกำลังรบทางทะเลในระดับน่านน้ำลึก ROKS Choi Young เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Korean Destroyer Experimental หรือ KDX Phase ที่ 2 ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อยกระดับศักยภาพของกองทัพเรือให้ทัดเทียมกับชาติมหาอำนาจทางทะเล เรือรบลำนี้ถูกปล่อยประจำการตั้งแต่ปลายยุค 2000 และได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดในปี 2025 ได้มีการปรับปรุงระบบอาวุธการรบทางอิเล็กทรอนิกส์และการออกแบบเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการล่องเรือแบบล่องหน เรือลำนี้มีความยาว 149 เมตร และมีระวางขับน้ำประมาณ 5,500 ตัน มาตรฐาน หรือ 6,800 ตัน เต็มพิกัด สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 30 นอต และมีพิสัยปฏิบัติการใกล้กว่า 10,000 กิโลเมตร ระบบขับเคลื่อนแบบ CODOG ที่ผสมผสานระหว่างกังหันแก๊ส และเครื่องยนต์ดีเซลช่วยให้สามารถเลือกใช้พลังงานได้ตามภารกิจทั้งในด้านความเร็วหรือประหยัดเชื้อเพลิง ด้านอาวุธระบบยิงแนวตั้ง MKC-1 VLS บรรจุขีปนาวุธ SM-2 สำหรับป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล และขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำ KASROC ที่ใช้ได้อย่างแม่นยำปืนใหญ่ขนาด 127 มิลลิเมตรที่หัวเรือรองรับกระสุนแบบธรรมดาและกระสุนแบบอัจฉริยะ พร้อมกับขีปนาวุธฮาพูนสำหรับการรบผิวน้ำแบบระยะไกล ในภารกิจปราบเรือดำน้ำเรือมีโซนาที่หัวเรือและแบบลากจูงด้านหลังเพื่อการตรวจจับรอบด้าน ร่วมกับตอร์ปิโด K745 Blue Shark ที่สามารถโจมตีเป้าหมายใต้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปี 2025 มีการอัปเกรดระบบประมวลผลโซนาร์ด้วยอัลกอริทึมใหม่ที่ใช้ AI เพิ่มประสิทธิภาพในทะเลลึกและเขตน้ำตื้น ระบบเรดาร์และการรบอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการพัฒนา โดยใช้เรดาร์ SMARTL ที่ตรวจจับเป้าหมายทางอากาศระยะไกล และเรดาร์ควบคุมการยิงแอ่น SPG 62 ที่เพิ่มความแม่นยำในการนำวิถีขีปนาวุธ ระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ใช้ AI วิเคราะห์รูปแบบคลื่นสัญญาณเพื่อตอบโต้การรบกวนจากศัตรู เรือสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายข้อมูลและระบบการรบของกองทัพเรือเกาหลีใต้อย่างสมบูรณ์ บริเวณท้ายเรือมีลานจอดและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ที่รองรับซูเปอร์ลิงซ์หรือ AW159 Wildcat เสริมขีดความสามารถด้านลาดตระเวนและปราบเรือดำน้ำจากทางอากาศ ด้านภายในห้องควบคุมและศูนย์บัญชาการได้รับการดิจิทัลเต็มรูปแบบ เพิ่มประสิทธิภาพการสั่งการและลดภาระลูกเรือ พื้นที่พักผ่อนและห้องนอนได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสะดวกสบายในภารกิจระยะยาว ตัวเรือออกแบบให้มีโครงสร้างลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ พร้อมการเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเพื่อเพิ่มความสามารถในการล่องหน ถือเป็นเรือที่ผสาน